เนี่ยค่ะใต้อาคารก็จะมีร้านค้าที่ขาย ขนมจีนนะคะมีเก้าอี้น่ารักน่ารักเนี่ยค่ะน่าอี้น่านิกน่ารักเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยทานไปแล้วค่ะ อ่าเดี๋ยวแพทพาชมนะคะตลาดเขียวยามเช้าก่อนที่จะย้ายไปนะคะที่สวนใหม่สำหรับบริเวณที่เป็นตลาดเขียวเลยนะคะอ่ะนี่ร้านนี้ค่ะขนมจีนนะคะร้านนี้สามสิบบาทใช้โครงการคนละครึ่งได้ด้วยขายดีเนี่ยหมดเกือบหมดหม้อแล้วที่ดูว่าต้องเอียงหม้อขายนะแสดงว่าอร่อยขนาดไหนเนาะ นี่ดูผักก็โอ้โหผักจัดเต็มนะคะผักจัดเต็ม นะคะถ่ายทอดสดอยู่นะขอให้หมดไวๆเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมตลาดเขียวยามเช้านะคะว่าวันนี้วันที่สิบสามมกราคมนะคะในเทศกาลตรุษจีนนะคะคึกคัก แล้วก็เต็มไปด้วยคนสุรินทร์ที่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าถ้าเปลี่ยนวิถีไปเป็นตลาดสวนใหม่นะคะไม่รู้ว่าจะหายคิดถึงกันหรือเปล่าเนาะวันที่หกนะคะกุมมีนานะคะสำหรับวันนี้ อ่าร้านค้านี้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> คุณแม่สวัสดีค่ะขายดีไหมวันนี้ เรื่อยๆมาเรียงเรียงนกบินเชียงมาในคู่เราชนะได้แล้วสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนาะอันนี้เท่าไหร่คะ สามสิบห้าทุกวันนี้ใช้เตาไม่มี ไม่มีควันโดยใช้เตาไฟนะไม้ละสิบบาทเนาะ นี่เลยค่ะแล้วก็นี่ค่ะ ถ้าจะกินนะคะ อ่าให้เลือกหน้านะคะหน้าหน้าเดียวเท่าไหร่นะ หนึ่งหน้ายี่ห้าสองห้าสามสิบแล้วก็เลือกข้าวเหนียวได้ตั้งแต่สีขาวนะคะสีดำแล้วก็สีใบเตยเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นบรรยากาศนะคะทุกท่านเข้ามาก็สวมใส่หน้ากาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการจับจองหรือว่าจะให้จ่ายนะคะ แต่เพื่อความชัดเจนนะคะขออนุญาตนี่ค่ะ close มาที่สินค้านะคะที่เป็นตลาด ผุกปลักบ้านๆนะคะราคาบ้านๆอ่ะยังมีขนมเข่งขายด้วยนี่เนาะจักบาทแล้วโต๊ะข่างบ่เนี่ย อ๋อเท่าไหร่คะเท่าไหร่ถุงละ อ๋อเขามาฝากก็ไปยังไปส่องเขาอีกเนาะ <laughs> เท่าไหร่คะเนี่ย สิบบาทนะคะอ่าคิดยังไงบ้างคะตลาดจะย้ายไปวันที่หกมกราคมหกมีนาโอเคไหม ไม่อยากไปเลยโวยวายหน่อยเร็วโวยวายหน่อยไม่อยากไปค่ะ อ่าไม่อยากไปยกมือยกมือยกมือขอเสียงคนไม่อยากไปอ่ะยกมือ อ่านี่ไม่อยากไป อ่าถ่ายทอดสดบอกว่าไม่อยากไปเร็วเดี๋ยวจะบอกนายกพรชัย สวัสดีค่ะบรรยากาศยามเช้านะคะตอนนี้แสดงว่าพริกเข้าสู่สถานการณ์ปกติแล้วเนาะห้าบาทแล้วค่ะนะ นี่ค่ะราคาปกติแล้วนี่เป็นพริกอะไรนะ พริกอีหยังนะ เนี่ยคนไม่อยากไปหน้าตาเศร้าๆเลย <laughs> หนูก็ไม่อยากให้ไปหนูเป็นคนในเมือง ใช่หนูเป็นคนในเมืองหนูก็ไม่อยากไปเพราะสวนใหม่มันไกลบ้านหนูอะค่ะนี่ค่ะสิบห้าบาทเนาะเป็นยังไงบ้างคะไม่อยากไปเพราะอะไรคะ ไม่อยากไปเพราะอะไร
ไม่มีคนไปเดิน
มันไกลเนาะแล้วกลัวคนไม่เดินตื่นเช้าเนาะอันนี้มันอยู่ในเมืองเนาะนี่ค่ะอ่ะแล้วดูซิเนี่ย นะคะน่าซื้อทั้งเลยนี่เป็นพันธุ์อะไรคะฮอลแลนด์มั้งเท่าไหร่คะ สิบฮะ ยี่สิบค่ะฮอลแลนด์ก็จะอร่อยนะคะอันนี้อันนี้อะไรคะนี่อะไร
อันนั้นขิงจ้ะ
ขิงอ่ะขิงต้มน้ำนี่ล่ะนี่ล่ะ ขิงเหมือนกันบ่
จ้ะขิงเหมือนกันจ้ะ
นี่คือเท่าไหร่
สิบบาท
สิบบาทโอ้ เนาะ
ขอบอกท่านนายก
ใส่ใส่
คนยากคนจนไปเลยค่ะขออยู่ขายแค่อาทิตย์ละวันเอง
เออเอาขอกันหน่อยว่าท่านท่านจะเอาที่นี้มาทำอะไรทราบไหมว่าไปทำอะไร
ไม่รู้จ้ะ
บอก อันนี้หนูเอา อันนี้ด้วยล่ะอันนี้เท่าไหร่
สิบบาทเอาหมดเนี่ยยี่สิบ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโทษโทษหล่นหล่นหล่นอ่ะเดี๋ยวหนูมาเอาเด้อหนูถ่ายทอดสดอยู่แล้วอย่าเพิ่งเรียกหนูเรียกหนูด้วยนะ
จ้าจ้า
โอ้เดี๋ยวหนูจ่ายตังค์เลยดีกว่าโอ้เดี๋ยวหามันเอากระเป๋าตังค์ยากอ่ะ อันนี้อะไรคะยี่สิบเนาะ โอ้โหอย่างใหญ่เลยอ่ะ
จ้าสามห้าสิบเลยจ้า
อย่างใหญ่เลยโอ้โห
ผักหน้าหนาวจ้ะ
โอ ผักหน้าหนาวดูอ่ะ
อยู่บ้านดงมัน จ้ะ
บ้านดงมันเหรอ วันนั้นได้ไปต้อนรับเจ้าคุณพระไหมอ่ะ
จะไป
ไปใช่ไหม นี่ดู
เหมา
คุณพระเหมาเลยเจ้าหน้าที่
เหมาแล้ว จ้ะ
สวยมากบ้านดงมันอือหือ
ดงมันจ้ะ
Good morning อาจารย์แอนสวัสดีค่ะเมื่อเช้าอาจารย์แอนไปตักบาตรไหม คนเยอะไหมคะ
เยอะ
ต้นทานตะวันต้องร้านนี้เลยค่ะ วันนี้ อ่าน้องสุดหล่อไปไหนอ่ะปกติจะมีน้องหล่อๆมาขาย อ่านี่ค่ะยี่สิบบาทต้นทานตะวันนะโอ้มีเสียงกันตรึมด้วยเจาะกึ่งตึงตึงเจาะปึงปึงเสียงคุณคุณน้ำพึ่งก็นี่เนาะโอ้เดี๋ยวพาไปดูกันตรึมนะคะนี้มัดละยี่สิบบาท
มาละสิบ
อ๋อสิบบาท อ่าเห็นยังไงว่าตลาดเขียวจะให้ไปอยู่ที่สวนใหม่เห็นด้วยไหม
ก็ไม่ค่ะไม่เห็นด้วย
อ่าแล้วทำไมไม่ไม่ยอมเขาว่าไม่เห็นด้วยเขาเซ็นสัญญาไปแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> ต้องยอมรับบอก
แล้วแต่แล้วก็ต้องเคารพเสียงส่วนใหญ่นะ
อ่าโอเคเขาให้ไปเพราะอะไรเขาบอกไหม
ไม่ได้บอก
บอกอันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่
สิบบาทค่ะ
เขาเรียกว่าอะไร
กวางตุ้งฮ่องเต้
อ๋อนี่กวางตุ้งฮ่องเต้อร่อยมาก
ค่ะ
อ่ะเนี่ย โอ้ยังอยากได้ยินเสียงกระตึมแล้วก็อยากจะขยับขยายมือมากเลย อ่ะมาทางนี้ค่ะ ไตรไตรโอยนี่ไตรโอย อันนี้ไตรโอย
ลายอนจ้ะ
ขายไงคะ
ขีดละยี่สิบ
ขีดละยี่สิบอืมเนี่ยสดๆเลยแล้วก็ผ้าไหมกันแบบพื้นที่เลยเนี่ยแบบ ยายโมปริซอโอย มาจาก ตำบลสำโรงอันนี้ผ้าไหมอันนี้ขายหรือมาโชว์นี่ ขายเท่าไหร่ขายเท่าไหร่ ฮะ สามร้อยนี่ไซส์เด็กปะคะเนี่ย อ๋อ อ๋อนี่มาจากไหนคะทอมาจากไหน อ๋อสปอร์ตโมไปควาเซนรินอันนี้โมบินา ตำบลสำโรงโนยนา ทางไปอะไรคะ อ๋ออำเภอทางไปสีขอโอเค เดี๋ยวเขาจะย้ายตลาดเขียวไปแล้วโอเคไหม เห็นด้วยยกมือไม่เห็นด้วยยกมือไม่เห็นด้วยบอกพี่ไม่เอา <laughs> อ่ะอันนี้ผู้ที่เกษียณอายุราชการแล้วไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ค่ะอาจารย์ อาจารย์ป้อมอดีตครูโรงเรียนอนุบาลสุรินทร์เหลา น้ำส้มขวดเท่าไหร่อาจารย์ป้อม ยี่สิบนะคะเนี่ยอาจารย์ป้อมอยู่บ้านแล้วเหงา นี่ค่ะคั้นกันสดๆเลย
ต้องขอโทษที่ไม่ได้รับโทรศัพท์เมื่อวานนี้
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะนักเรียน
วันหลังทำไงเนาะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เขียนไปให้พี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเบอร์โทรให้ค่ะ อันนี้สิบบาทเองน่ะดู อืมฟังเสียงกันตึมมาอยากจะอยากจะโยกย้ายสายสะโพกมากเลย สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ซินเจียยูอีซิดีฮวนชัย <laughs> ไม่เจอกันนานเลยนะคะสบายดีนะคะอ่า โอ้กันตรึมสุรินนี่สิบบาท เดี๋ยวกลับมาเด้อตอนนี้มันเอาตังออกไม่ได้อะค่ะตังอยู่ในกระเป๋าหลังอะค่ะ โอ้กันตรึมสุรินทร์นะ เจาะตึงตึงตึงเจาะตึงตึงเลย สวัสดีค่ะทำไมรู้จักอ่ะ
อ๋อติดตามค่ะ
ติดตามจากไหนอ่ะ นี่เจอแฟนคลับแล้วไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดไปดูหน้าตัวเองนะอ่ะเจอแฟนคลับเราแล้วรู้จักดีเจแพทด้วย อันนี้ดับบ้านบอบอก สิบบาทดอกหอม ดอกหอมหน้าหนาวนี่สุดยอดเลยอร่อยมากๆนะคะผัดใส่มะเขือเทศอันนี้มันตายแล้วน่ะ <laughs> มันเหนื่อยแล้วมันตาย กระดามกระดามกี่เฮากระดามข้าแม่แก้วกระดามเด้อ อ้าวใครอยากกินกดไลค์หน่อย เดี๋ยวเราไปฟังกันตรึมคุณน้ำผึ้งนะคะเมืองสุรินทร์ก่อน นี่ เอากันสดๆเลยนะเนี่ยอ่า นี่นะคะอ่ะเรามาชม ขนมโชคดีกว่าค่ะขนมโชค ขนมโชคเรามาทักทายขนมโชคก่อน ขนมโชคขนมโชคอี ยี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วเย่เย่ น่ากินไหมคะน่ากินไหมนี่ เท่าไหร่คะอันละเท่าไหร่นะอันเท่าไหร่นะ ชิ้นละห้าบาทเดี๋ยวให้ดูนะคะว่า นี่ค่ะนี่ค่ะน่ากินไหมใครเคยกินกดไลค์หน่อยเร็ว ใครเคยกินนี่แสดงว่าอายุสามสิบห้าอัพนะคะเด้อ <laughs> ขนมของคนโบราณแม่น่านี่ค่ะมะรุมนี่ทรงคุณค่าโภชนาการสูงมากนะคะมะรุมเท่าไหร่คะ แก่กันสดๆเลย อ่ะอันนี้คืออะไรคะพี่
อ่ะยังไม่จบค่ะ พบกันในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ท่านจะไม่พลาดในการรับชมในช่องนี้ แล้วพบกันในคลิปหน้า